คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ครับ สิบหก กันยายนงวดที่จะถึงก็เอาสูตรใหม่มาฝากกันครับ วันนี้มีสูตรใหม่สองสูตรนะครับ สิบ บนคำนวณไปแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นร้อยบน สิบ บนเมื่อกี้นี้เราให้ดูนิดหนึ่งครับ วันนี้วันที่หกนะฮะ อีกสิบวัน ได้เลขหนึ่งสองเจ็ดครับ วันนี้ลงสองสูตร ปักหลักสิบบนได้เลขหนึ่งสองเจ็ดนะครับ สูตรใหม่สถิติหกงวด ติดตามชมได้ครับ ลงคลิปไปแล้วบน YouTube มาดูร้อยบนครับ คลิปนี้ร้อยบน สถิติหกงวดครับ ใช้วิธีคำนวณดังนี้ครับ ลองดูนะครับ หลักสิบบวกหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สอง สองหลักบวกกัน บวกหนึ่งหกหนึ่งคงที่ โอเคนะครับ ผมจะย้อนหลังไปหกงวดอย่างนี้ ในแผ่นนี้แหละครับหนึ่งกระดาษ เอ สี่ งวดแรกจะเป็นหนึ่งมิถุนายนผลการออก เฟ้นหาสิบหกมิถุนายนคืองวดต่อมา หลักสิบนะครับ งวดนี้ก็คือเลขอะไรครับ เลขหก หลักสิบ มีสามตัวท้ายครั้งที่สองคือเลขห้า สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนี่คือเลขห้าหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองหลักสิบบวกหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองบวกหนึ่งหกหนึ่งคงที่ครับหนึ่งหกหนึ่งคงที่งวดแรกครับหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด เดินหน้าหนึ่งเป็นสิบสองเอาเลขสองครับ ผลลัพธ์เลขสองหลักเอาหลักหน่วย ทีนี้สองเราก็เดินหน้าเป็นหกเป็นแปด แปดเดินหน้าเป็นหนึ่งเป็นเก้า สองแปดเก้ามาดูหลักร้อยบนงวดต่อมาครับ บรรทัดต่อมาคือผลการออก ห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดเก้าครับ หลักร้อยถูกต้อง คนแรกผ่านครับ นี่ครับงวดต่อมาครับ หลักสิบเลขหก ร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองเลขห้าผลรวมคือสิบเอ็ด เดินหน้าหนึ่งเป็นสิบสองได้เลขสองเหมือนกันครับ บวกหกเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า สองแปดเก้าตัวเดิมครับ แล้วออกอะไรครับหนึ่งกรกฎาคมสองห้าแปด สองครับเข้าตำแหน่งร้อยบน ต่อมาครับเราจะได้เป็นห้าบวกศูนย์บวกหนึ่งเป็นหก เดินหน้าหกเป็นสิบสองได้เลขสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม หก สอง สามครับแล้วก็ผลการออกออกอะไรครับสองแปดหก เลขสองครับเข้าตำแหน่งร้อยบนโอเคนะครับถูกต้อง สามงวดครับยังไม่ผิดพลาดเลยนะครับ งวดที่สี่ หลักสิบเลขแปดหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองเลขสี่ผลรวมคือสิบสองเดินหน้าหนึ่งเป็นสิบสามได้เลขสามเดินหน้าหกเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใช้เลขศูนย์ สามเก้าศูนย์ครับแล้วก็ผลการออกสามเก้าหนึ่งไม่สวยงามครับ เกือบสามเก้าหนึ่งเลยนะครับโอเคครับหลักเลขสามเข้าหลักร้อยบนครับ ต่อไปครับยังไม่พลาดแล้วก็คำนวณต่อไปเรื่อยๆนะครับดูง่ายจังนะเออเวลาสูตรมันเข้าเรารู้สึกดูเพลินๆเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดเดินหน้าหนึ่งเป็นสิบแปดได้เลขแปด เดินหน้าหกเป็นสิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า แปดสี่ห้าครับ ออกแปดหนึ่งหนึ่งแล้วก็เลขแปดเข้าตำแหน่งร้อยบนโอเคครับ หางวดผ่าน งวดที่หกที่ผ่านมาล่าสุดหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เดินหน้าหกเป็นสิบห้าได้เลขห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก เก้าห้าหก แล้วถ้ามีเก้าก็หายห่วงครับงวดเมื่อกี้นี้เพราะว่าเก้า เก้า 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 เจ็ด เก้าก็เข้าร้อยบนโอเคครับ ถือว่าหกงวดนะครับ งวดแรกเก้าเข้าเก้าหกเจ็ดงวดที่สอง สองเข้าสองห้าแปดงวดที่สามเข้าสอง สองเข้าสองแปดหกงวดที่สี่ สามเข้าสามเก้าหนึ่งงวดที่ห้า แปดเข้าแปดหนึ่งหนึ่งงวดที่หก เก้าครับเข้าเก้าเก้าเจ็ด อ้าวเดินทางมาถึงงวดที่เจ็ดครับเรารอผลสิบหกกันยายน หลักสิบเลขเก้า หลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองเลขสามผลรวมคือสิบสองนะครับเดินหน้าเป็นหนึ่งเป็นสิบสามเอาเลขสามไปก่อนกันละครับ สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใช้เลขศูนย์รอผลครับ ปักหลักร้อยบนครับงวดนี้หกงวดสถิติยังไม่ผิดพลาดเลย ได้เลขสามเลขเก้าเลขศูนย์ โอเคครับติดตามชมได้ในคลิปต่อไปคลิปนี้ ฝากไว้ร้อยบนเท่านี้ครับเลขสามเลขเก้าเลขศูนย์สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย